ประการที่ 6 คือความเป็นอยู่จิตใจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ส่งผลต่อจิตใจของประชาชนจำนวนมาก ผู้คนสูญเสียบ้านเรือน ทรัพย์สิน และในบางกรณีสูญเสียญาติ การดูแลด้านจิตใจจึงเป็นเรื่องสำคัญไม่น้อยไป พูดถึงงานจริง ๆ ที่กำลังดำเนินการตอนนี้ค่ะ เมื่อเช้าวันที่ 28 พฤศจิกายน นายกระสินอนุทิน ชาญวีรกูล ได้เดินทางลงไปหาดใหญ่ เพื่อติดตามสถานการณ์ และวางแผนการฟื้นฟูเยียวยา พร้อมด้วยหลายรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ศักดาวิเชียรศิลป์นำทีมลงพื้นที่ โดยระดมกำลังพลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ส่วนราชการ อาสาสมัคร และจิตอาสา ทีมเหล่านี้นำเครื่องจักร รถบรรทุก รถเก็บขยะ และชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด เร่งระดมทำความสะอาด เก็บกวาดขยะ และสิ่งปฏิกูลที่ติดค้างหลังน้ำลด อาสาสมัครกว่า 2,000 คน ได้เข้าไปช่วยเหลือการทำความสะอาด ซ่อมบ้านเรือนและสิ่งของทันทีหลังน้ำลด